สวัสดีครับเชียร์มาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับร้านค้าโมโคนะครับ ซึ่ง เอ่อ ต้องบอกว่ามีทั้งชุดเก่าชุดใหม่นะครับ แล้วก็ของเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยนะครับ ความจริงถ้าให้บอกกันตรงๆเนี่ยพี่ชอบ ร้านค้าโมโคมากกว่าตู้สุ่มแปดทีนะครับ แต่ว่าก็ ก็บางคนน้องๆบางคนไม่ชอบร้านค้าโมโคบางคนแบบชอบตู้สุ่มแปดทีมากกว่าบางทีแบบพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่าทำไมเนื่องจากว่า ตู้สุ่มแปดทีเนี่ยคือมันมีของอยู่แล้วถูกปะ ของรางวัลใหญ่มันมันแบบ มันมีอยู่แล้วอะก็คือน้องก็ได้ของรางวัลใหญ่ตามนั้นนะแต่ว่าร้านค้าโมโคน้องสามารถเลือกของรางวัลใหญ่เองได้ถึงสองอันถูกไหมไม่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลรอง ซึ่งมันต่างกับไอ้ตู้สุ่มแปดทีนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนชอบตู้สุ่มแปดทีมากกว่านะถ้าสมมุติราคามันเท่ากันนะถ้าสมมุติราคามันเท่ากัน ก็งงอยู่ดีนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองร้านค้าโมโคหรือว่ายังแบบงงๆไม่ชอบร้านค้าโมโคอยากให้ลองดูนะครับเพราะว่าพี่ชอบมากกว่าตู้สุ่มแปดทีอีกนะครับสำหรับกิจกรรม ร้านค้าโมโคนะชอบมีคนถามว่าพี่ไอครับโมโคเนี่ยเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นแฮกเกอร์กันนะครับ ทำไมแบบว่าขายกันขายของเก่งเหลือเกินนะครับร้านค้าโมโคนะซึ่งตัวร้านค้าโมโครอบนี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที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 ่ดูแป๊บนะ ยี่สิบเก้านะครับไปจนถึงวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันที่ห้านะครับยี่สิบเก้าเมษายนถึงวันที่ห้า พฤษภาคมนะครับอันนี้ก็ มาอยู่ในเกมนะครับสามารถเข้าเล่นเนี่ยอยู่ฝั่งขวาบนนี้หรือไม่ก็อยู่ในลัคกี้แถวนี้ ก็จะมีร้านค้าโมโคเนี่ยดูดิตู้สุ่มแปดทีใช่ไหมรางวัลใหญ่มันโดนล็อกไว้เงี้ยใช่ปะน้องจะเปลี่ยนรางวัลใหญ่ไม่ได้แต่ว่าสำหรับร้านค้าโมโคเนี่ยน้องสามารถเลือกรางวัลได้เอง ทำไมจะไม่ลองใช่ไหม ซึ่งของในร้านค้าโมโครอบนี้ต้องบอกว่าเยอะมากๆเหมือนเดิมนะครับก็รางวัลใหญ่นี้จะมีหกอันให้น้องเลือกนะครับแล้วก็รางวัลรองนี้ก็จะมีหกอันให้น้องเลือกนะครับซึ่ง ของรางวัลรองมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตั๋วสุ่มตู้ อีโวนะครับตั๋วสุ่มตู้ไดมอนด์ตั๋วสุ่มตั๋วสุ่มตู้อาวุธนะครับมีสัตว์เลี้ยงนะครับสองตัวให้เลือกนะครับก็คือมีตัวบิสตันนะครับบิสตันก็ skill ก็ดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นด็อกเตอร์บินนี่สุดน่ารักนะครับอยู่ไหนวะด็อกเตอร์บินนี่ นี่ตัวนี้นะน้องเลือกปูนี่ นะครับก็ตัวนี้ skill อาจจะไม่ค่อยดีมากแต่ว่าน้องน่ารักนะครับ อันนี้คือรางวัลรองของรางวัลรองอีกอันหนึ่งที่เป็นของสำคัญเลยก็คือนี่อยู่นะ ทรงผมเจ้าชายกบนะครับใครอยากเป็นเจ้าชายฉันนะสิฉันนะสินี่ ทรงผมอันนี้บอกเลยว่าหล่อเท่นะครับไม่แพ้ทรงอื่นเลย มีกบอยู่บนหัวด้วยโคตรน่ารักนะครับใครที่แบบว่าเคยอ่านนิทานตอนเด็กนะครับเจ้าชายกบเนี่ยคือเรามีกบอยู่บนหัวเราเป็นเจ้าชายไงฮะเข้าใจไหมอันนี้ก็เป็นทรงผมสีเทาๆนะสีเงินเงินเทาๆแล้วก็มีกบอยู่น่ารักนะครับตัวนี้ก็อยู่ในรางวัลรองใครอยากได้นะครับ ก็ ไปเลือกเป็นรางวัลรองนะถ้าเกิดใครไม่อยากได้ก็เลือกอย่างอื่นนะครับน้องเลือกตั๋วสิบใบก็หกร้อยเพชรใช่ไหมก็พี่ว่าคุ้มๆแล้วนะครับนี่ น่ารัก หมวกเคโรคิงคำอธิบายคือมันตายหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันใส่ได้เฉพาะผู้ชายนะครับอันนี้เพราะว่าเราเป็นเจ้าชายกบไงเราไม่ได้เป็นเจ้าหญิงกบใช่ไหม อ่าเราเป็นเจ้าชายกบนะครับ ต่อมารางวัลใหญ่รางวัลใหญ่มีอะไรบ้างโหความจริงรางวัลใหญ่มีเยอะมากเลยอ่ะ อืม อืม
Who do you need to prank?
อืมอืม เดี๋ยวลองไล่ให้ดูคร่าวๆแล้วกันอาจจะเจอไม่หมดนะครับเพราะว่ามันมีเยอะอะ รางวัลใหญ่ที่ให้เลือกก็จะมีหกชุดด้วยกันนะครับของผู้หญิงเนี่ยจะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามชุดแล้วก็ของผู้ชายอีกสามชุดนะครับ ของผู้หญิงจะมีตัว ไม่ใช่อันนี้ มันจะมีอันคล้ายๆอันเนี้ยสีม่วงๆหน่อยไหนวะเอ้ยอันนี้แหละ นี่นี่ชุด Mystic Evil อันนี้ นะตัวที่หนึ่งของผู้หญิงนะครับ นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นชุดน่ารักน่ารักนะครับชุดคลื่นยักษ์แห่งคานางาวะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นสีฟ้านะ ใช่ไหมสีฟ้าใช่ไหม ไม่ใช่สีม่วงเหรอ แพ็คคลื่นยักษ์แห่งคานางาวะที่เป็นชุดแบบ ชุดแบบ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 ญี่ปุ่นแม่บ้านญี่ปุ่น ไหนว่าแบบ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 หายไปไหนว่าแบบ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  ไม่เจอ โทษทีของมันเยอะเนี่ยถึงบอกว่าบางทีเนี่ยอยากจะเอาออกซะเหลือเกิน เยอะเกินไปแล้วหาของไม่ค่อยเจอ คลื่นยักษ์แห่งคานางาวะอยู่ที่ไหนวะ อยู่ที่ไหนวะ นี่นี่นี่แพ็คนี้อ่านี่ตัวนี้นะครับน่ารัก ชุดนี้ก็น่ารักนะมีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกันนะเสื้อน่ารักกางเกงก็น่ารักเป็นกางเกงยีนแล้วก็แว่นตาก็น่ารักนะ นะครับแล้วก็ ชุดผู้ชายก็จะมีชุดที่เข้าคู่กับอันเมื่อกี้
I can out.
ก็คือชุด ชุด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  ชุดมีหน้ากากชุดมีหน้ากาก ชุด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  ไหนวะ ไหนวะแถวนี้แหละ ไหนวะ นี่ชุดนี้นะครับนี่นี่คือชุดผู้ชายชุดที่หนึ่งนะครับชุดผู้ชายชุดที่สองจะเป็นชุดที่ไม่ค่อยสวยข้ามไปจบง่ายไหม
Alley you.
แล้วก็ส่วนชุดผู้หญิงที่เป็นชุดใหม่นะครับก็ จะเป็นชุ
Once I start, you can't stop me.
ด ชุดใส่ไว้ที่ใครวะตะกี้
Let's get the party started.
ชุ ด
Let's get the party started.
อยู่ที่ใคร อยู่ที่ใครอันนี้นะตัวนี้เอาหน้ากากออกเหอะพี่หน้ากากไม่ได้เข้าเลย เนี่ยโอเค ชุดนี้จะเป็นชุดแบบอารมณ์แบบอ่าแรปเปอร์นะครับแรปเปอร์ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแรปเปอร์จากฝั่งแบบรัสเซียนะเราจะมีเห็นคำอ่าเป็น ตัวหนังสือรัสเซียอยู่ที่ชุดนะครับนี่ ตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็การแต่งหน้านะครับ จึง หมุนให้ดู จึง ให้ดู หมุนให้ดู เท่ดีเท่ดีเท่ดีเดี๋ยวรีวิวเป็นชิ้นๆให้ดูบ้าง ไม่เอาเห็นไม่ชัด โอเคนี่เห็นชัด พัดแรกนะเป็นทรงผมนะครับทรงผมอันนี้ก็ เป็นทรงผมบ๊อบมีเขียนด้วยว่าตัว A นะส่วนที่ตาเขียนว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับอันนี้เป็นการแต่งหน้า นะ ตัวกางเกงนะครับกางเกงแบบเว้าข้างๆนะครับโชว์ความเซ็กซี่ไปใส่ถุงน่องสองข้างนะครับกางเกงรัดรูปตัวนี้ สีดำๆนะใช้ได้ใช้ได้ เสื้อสวยนะครับเสื้อสวย นี่ รองเท้าก็น่ารักดีนะรองเท้าเป็นแบบส้นหนาๆหน่อยสีดำนะครับแล้วก็ ตัวรองเท้าจะเป็นสีขาวแดงนะ ส่วนตัวเสื้อนี่เป็นแบบฮิปฮอปฮิปฮอปแรปเปอร์ นะครับเสื้อตัวนี้ก็น่าจะไปใส่ได้กับหลายชุดนะครับสวยดีสวยดี หมดตู้เท่าไหร่เดี๋ยวมันต้องมีคนถาม หมดตู้นะครับราคาเริ่มต้นที่ เก้าเพชรเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าก็สี่เก้าเก้านะก็คือหมดตู้เนี่ยจะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เพชรนะครับก็พอๆกับตู้ ชุดฟาสต์ฟู้ดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย อันนั้น หนึ่งพันห้าร้อยสอง เพชรอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เพชรนะครับ อยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันนะขอให้ดวงดีกันทุกคนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าของฟรีมั้งถ้าจำไม่ผิด